ครับ วันนี้สวนฟื้นชีวีอินทรีย์สารคาม เราจะเก็บฝรั่งแดงอโยธยาเบอร์สาม ตามออเดอร์นะครับ ซึ่งฝรั่งเราก็ ดูผิวสีก็อย่างนี้แหละครับ คล้ายๆใบนะครับ ส่วนสีที่จะแดงสวยงามก็ ก็ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับถุงห่อนะครับ อันนี้เราเราห่อด้วยกระดาษนี้ก็สวยงามนะครับนี่นะครับ เราจะเก็บไปจำหน่ายนะครับ นี่นะครับ
จำหน่ายตามออเดอร์ที่มีคนสั่งใช่ไหมครับ
ครับจำหน่ายตามออเดอร์ที่มีคนสั่ง
ไม่ได้ขายตามตลาดทั่วไปเนาะ
ครับยังไม่ได้ขายตามตลาดทั่วไป อันนี้เราจะเฉาะให้ดูสักลูกนะครับ
พืชผักที่นี่
นะครับ
กินเหมือนได้กินยา
แดงอโยธยาเบอร์สามนะครับ
ข้างในแดงมากเลย
ทางยารักษาโรคภัย
นะครับ สวยงามนะครับสวยงาม
เชิญ ท่านมา
อร่อยครับ
รสชาติเป็นไงครับ เป็นกรอบเป็นหวานยังไง
รสชาติ สุดยอดเลยครับ
ตามคำล่ำลือหรือไม่
ครับ ใครสนใจก็ออเดอร์ทางเพจได้นะครับ ทักมาได้นะครับ
สารคามทางดูไม่ไกล
สวนฟื้นชีวี
พืชผักสดใส
ฟื้นดิน
พร้อมใจ
ฟื้นพืชผัก แล้วก็ฟื้นชีวิตคนนะครับ นี่นะครับ ดูฟังฟังเสียงนะครับสวยงามนะครับ ซึ่งถ้าถ้าลูกไหนเขาแก่จัดนะครับเราก็จะ ไม่จำหน่ายเราจะเอาเมล็ดนะครับ เพราะว่าที่สวนนี้นะครับเรามีทั้งเพาะเมล็ดมีทั้งเสียบกิ่งทาบกิ่งแล้วก็ตอนด้วยนะครับ
คือจำหน่ายผลด้วยแล้วก็จำหน่ายกิ่งพันธุ์ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ บางคนก็อาจจะต้องการนะครับต้องการ เพาะด้วย เพาะด้วยเมล็ดนะครับ ครับลูกโตสวยงามครับ โตมากเลยครับลูกโตนะครับ ลูกโตมากเลยนะครับนี่คือสวนฟื้นชีวีนะครับเมื่อดินเขามีชีวิตเขาก็ทำให้พืช ของเราโตเติบโต สวยงามนะครับ อันนี้อาจจะ ใครโชคดีจะได้กินนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าไอ้ที่สีบอกว่าสีมันแดงๆสวยๆนั่นนะมันเป็นยังไงมันขึ้นอยู่กับกระดาษห่อด้วยนะครับขึ้นอยู่กับถุงห่อด้วยเดี๋ยวจะพาไปดูที่ฝั่งโน้นนะครับ
โอเค
ครับ
ลาควรไร้สารเคมี
ครับเราจะ แสดงให้เห็นถึงสีผิว
ใช้ปุ๋ยอินทรีย์
ของ ไอ้
พืชมีชีวิตชีวา
ฝรั่งนะครับแดงอโยธยานะครับ เมื่อกี้นี้นะครับนี่นี่นี่คือกระดาษห่อที่ที่เป็นพลาสติกเป็นสีขาวนะครับ
ดินพืชส่งผล
สีอย่างนี้
คนมีชีวิต
แต่นี้มันจะเป็นกระดาษคาร์บอนนะครับ ดูสี สีของเขานะครับนะครับเห็นไหมครับ
คุณค่า ตาม
อ๋อ
แตกต่างไหมครับสีแดง
ชีวิตสม
โอ้สีแดง
สวยงาม
ปรารถนา
สดใสเลย
อันนี้คือกระดาษที่เป็นกระดาษคาร์บอนนะครับ
พืชผักที่นี่ใคร
ขึ้นอยู่
เห็นไหม
กินเหมือน
กับกระดาษด้วยว่า
ครับขึ้นอยู่กับกระดาษด้วยเอามามาดูอีกลูกหนึ่ง
ได้กินยาเพราะมีคุณค่า
เราอยู่ฝั่งโน้นนะครับ
ทางยารักษาโรคภัย
มีบรรยากาศของสวนเรานะครับ ล้วนแล้วแต่เป็น
เชิญขอเชิญ
เป็นไอ้ฝรั่งแดงอโยธยาเบอร์สามนะครับ
ท่านมาเยี่ยมชม ดูว่าจะสม ตามคำล่ำลือหรือไม่
รสชาติแน่นอนครับ รสชาติอร่อยมากเลยนะครับ อ่าอันนี้ดูลูกนี้นะครับ
ข้างแก่งเลิงจานสารคามทางดูไม่ไกล
ดูลูกหนึ่งนะครับ เราห่อด้วยกระดาษ คาร์บอนเห็นไหมครับ
พืชผักสดใส
สวยงามนะครับ
พร้อมใจ
นี่คือสุดยอดเลยนะครับ
แดงสดใสมากเลย
ต้อนรับยินด
แดงสดใสี นะครับนี่คือ แดงอโยธยาเบอร์สามนะครับ ครับอันนี้ก็แสดงให้เห็นถึง
ชีวี
สีผิวที่เกิดจากกระดาษห่อต่างชนิดกันนะครับ
อินทรีย์สา รคาม
ส่วนรสชาติก็เหมือนกันนะครับรสชาติเหมือนกัน
พืชผักงดงาม
เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะ
ครับโอเคครับ
ไร้เคมี
ได้สีผิวแดงสมชื่อก็ต้องเอากระดาษคาร์บอนมาห่อ
ทำปุ๋ยพื้นดินเพียงพอ
<laughs> ไม่ใช่โฆษณาให้นะครับแต่ว่า
หล่อเลี้ยง
พูดตามความจริงนะครับมันเป็น
นี่ก็คือที่เราประจักษ์เห็นมาแล้ว
ชีวิ ต ตอบอยู่
ครับครับ
พิสูจน์เห็นมาแล้ว
อันนี้คือแดงอโยธยาเบอร์สามรสชาติ
ที่ดิน สิสารคาม
ไม่ต้องห่วงนะครับ อร่อยมากจริงๆจากสวนฟื้นชีวีอินทรีย์สารคาม
คำตอบอยู่ที่สวนพื้นอินทรีย์สาร
ข้างแก่งเลิงจานนะครับ ครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
สวนฟื้นชีวี อินทรีย์สารคาม ชื่อบอกนิยาม ปลูกตามหลักทฤษฎี พืชผักในสวนลากวนไร้สารเคมี ใช้ปุ๋ยอินทรีย์พืชมีชีวิตชีวา ดินพืชส่งผล คนมีชีวิต